เปิดเส้นทางการเป็นกำนัน จังหวัดนครปฐม นายสุรศักดิ์ เจริญศิริโชค ผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม กรณีที่ศาลจังหวัดนครปฐม ออกหมายจับนายประวิน จันทร์คล้าย กำนันตำบลตากล้อง อำเภอเมืองนครปฐม นายสุรศักดิ์กล่าวว่าเบื้องต้นนี้ ให้นายยงยุทธ สวนทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครปฐม ตั้งกรรมการสอบวินัยร้ายแรง นายประวิน จันทร์คล้าย กำนันตำบลตากล้อง และให้พักการปฏิบัติหน้าที่กำนันตำบลตากล้องไว้เสียก่อน จนกว่าการสอบสวนวินัยร้ายแรงของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นกำชับให้สอบสวนฝ่ายปกครอง ซึ่งก็คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยแพทย์สารวัตรกำนัน ที่อยู่ในงานวันดังกล่าวด้วยเช่นกัน หากมีใครมีส่วนร่วมรู้เห็น สอบวินัยร้ายแรงเช่นกัน ผู้ว่านครปฐมกล่าวว่า ทั้งนี้นายประวิน จันทร์คล้าย เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ห้าแปด และเป็นกำนันตำบลตากล้องเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ห้าแปด และยังพบว่านายประวิน จันทร์คล้าย ขอครอบครองอาวุธปืนจากนายทะเบียนมากถึง สิบ กระบอก